อ่าวันนี้ได้มาเรียนวิชาช่างซอยผมกับอาจารย์เอื้อมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างครับ
อาจารย์สอนดีเข้าใจง่ายเป็นไวค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่า
อ่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่ายังไงบ้างครับ
อาจารย์สอนเราเข้าใจง่ายอะค่ะ แล้วก็เป็นไวไม่เสียเวลา ไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปเรียนกับสถาบัน แล้วก็ต้องเสียเวลารออีกอะค่ะ
ตัดสินใจได้เลย
ตัดสินใจได้เลยอาจารย์สอนดีชัวร์ค่ะ
Okay. Yeah.
ฉันจะตัดผมเธอ
เออ
เธอไม่ต้องกลัว
เออฟิวไปเลยไหม ฟิวเลยแหละ
ได้ค่ะ
ก็อยากให้แนะนำให้เพื่อนๆมาเรียนค่ะ เพราะว่า จะได้เป็นมืออาชีพและก็มือโปรค่ะ ปลั๊กร้านเรานี่อดอยากจริงเอาปลั๊กตรงที่ดูหนังร้านพี่ กดไม้
อ่าวันนี้ได้มาเรียนซอยผมวิชาช่างซอยกับอาจารย์เอื้อมีความรู้สึกว่ายังไงครับ
อาจารย์สอนดีค่ะ แล้วก็เป็นไวค่ะ
อ่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
คุ้มค่า
คุ้มค่า เป็นเร็ว ไม่เสียเวลา
อ่าแล้วก็อ่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่ว่า ควรตัดสินใจยังไงยังไงครับ
ก็อาจารย์สอนดีอะค่ะ แล้วก็เราเป็นไวไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนตามโรงเรียน ซึ่งเราต้องรอเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตัดสินใจได้เลย
ตัดสินใจได้เลยค่ะ
สุดยอด
สุดยอด
Okay. Yeah.